สวัสดีจ้า อ่า มื้อนี้แกน อ่า มาผัดพริกแกงกุ้งเนาะค่ะเนาะ พริกแกงกุ้งแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ พริกแกงกุ้ง โอ้ เช้าๆควันหุยๆเด้อเนาะค่ะเนาะ พริกแกงกุ้งแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่า เวลามันเร่งรีบเด้อค่ะเด้อ ก็เลยบ่มีเฮ็ด อั่น วิธีทำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาแบบจั่งซี้ก่อน เดี๋ยวหาเวลา อ่า ว่างๆ อ่า ช่วง อ่า หยุดงานเดี๋ยวแกน อ่า สิมาเฮ็ดคอนเทนต์หลายๆเมนูให้เนาะ ให้รับ อ่า ชมนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่า มื้อนี้ก็เอา อ่า ขั้นตอนที่ อ่า แล้วไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ผัดพริกแกงกุ้ง อ่า ยั่วๆเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆนำกัน ชั่วโมงเรีบริ่ง เร่ง เร่ง เอ่อ เร่งรีบนะคะ เนาะ โอ้ ไก่ก็ขันดีดีเนาะค่ะเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ แซ่บๆนำกัน ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บๆนำกัน